ไม่คาดหวังเลยค่ะว่าจะได้ความคืบหน้าอะไรสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบาย Digital Wallet ชุดใหญ่ค่ะ ก็คาดว่าก็คงจะยังไม่มีความคืบหน้า เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ในครม.เองก็ไม่ได้มีมติเกี่ยวกับการรับทราบเรื่องของรายงานปปช.เลย เนื่องจากว่ายังคงต้องเวียนให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยให้ความเห็นกันมาก่อน ดังนั้นเนี่ยสำหรับวันพรุ่งนี้ที่มีการประชุม ชุดใหญ่เนี่ยเราก็คาดคาดการว่าน่าจะเป็นเพียงแค่การ มีมติให้ไปฟังความเห็นจากหน่วยงานต่างๆในเรื่องของวิกฤตภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งกว่าที่จะมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็ตอนนี้มันก็ ตั้งแต่มีรัฐบาลมาก็หกเดือนเศษแล้วอะค่ะ มันก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมไปจากวันแรกสักเท่าไหร่ค่ะ ก็ก็เอ่อก็ รู้สึกว่ามันก็ชักจะล่าช้าเนิ่นนานมา ก็อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ย รีบๆตัดสินใจแล้วก็เดินหน้ายังไงสักทางหนึ่งก็ก็เอาสักทางหนึ่งได้ละค่ะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ข้อยุติหรือยังไม่ได้เดินหน้าเหมือนก้าวไกลก็อยากจะให้รัฐบาลลงแผนสำรองหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างอื่นแต่ดูเหมือนรัฐบาลเองก็บอกว่าก็มีหลายหน้ามีหลายนโยบายแต่ดูก็ยังไม่เห็นอะไรชัดเจนใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ถ้าลองมานั่งดูแผนที่รัฐบาลบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ยังคงไม่รู้สึกใช่ไหมคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันถูกกระตุ้นให้ให้มันมีความ คึกคักขึ้นมาหรือมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้นะคะ สำหรับเรื่องลดราคาทั้งราคาน้ำมันราคาค่าไฟเนี่ยมันก็มาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่เริ่มต้นมันก็เริ่มหมดหมด อิทธิฤทธิ์ของมันแล้วหมดผลกระทบของมันไปแล้วอะค่ะเรื่องแก้หนี้ก็ยังคงเป็นช่วงในช่วงเริ่มต้นการเจรจา เอฟ ที เอ อะไรต่างๆก็เพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นทั้งนั้นเลยมันเลยยังไม่มีอะไรที่มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมสักอย่างนะคะ ก็อาจจะรอความหวังจากงบประมาณปีหกเจ็ดหรือเปล่าหรืออย่างไรแต่แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรามีในส่วนของงบกลางที่สามารถใช้ไปพลางก่อนอยู่ได้แล้วก็มีการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วซึ่งสามารถที่จะเอามาหยิบใช้ได้เลยแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะมีโครงการอะไรอื่นๆเกิดขึ้นมาค่ะก็คิดว่าพี่น้องประชาชนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกันว่าทางเพื่อไทยทางรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยที่มีชื่อเสียงในด้านการทำให้เศรษฐกิจโตดีเนี่ยจะมีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในยามนี้ก่อนก่อนที่จะมีโครงการ Digital Wallet ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ
เมื่อวานพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ดูเหมือนจะไปดินเนอร์กัน ชับสัมพันธ์จะทำงานหกเดือน แต่ดูแล้วหกเดือนที่ผ่านมา เกือบเกือบหกเดือนคุณหวันมองการทำงานของรัฐบาลเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็อย่างที่ได้พูดไปในหลาย ๆ ครั้งค่ะว่า พอเป้าหมายนี่มันไม่ไม่ชัดไม่นิ่งเนี่ยพอพอจะถึงเวลาที่ต้องทำงานจริงเวลาที่ต้อง execute เนี่ยมันก็เลยสับสนปนเปกันไปหมดนะคะหลาย ๆ โครงการหลาย ๆ นโยบายเนี่ยก็คิดไม่ทันตอนที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็ค่อยๆค่อยๆงอกเพิ่มออกมาเรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะทำให้การ ผลักดันขับเคลื่อนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ล่าช้าลงไปอีกค่ะก็ยิ่งทำให้ ประชาพี่น้องประชาชนที่รอความหวังว่ารัฐบาลนี้จะเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ยมันก็ ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ในช่วงหกเดือนแรกค่ะ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ